สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับยิ้มมัดสี่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนั้นยังไงเราก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ เรามีของเล่น มันก็คืออันนี้ เดี๋ยว ก็เพิ่งได้ของมาเมื่อวานเลยแต่ว่ายังไม่ได้เล่นเลย วันนี้กลับบ้านมาก็เลยจะเอามาให้หลานเล่น นี่ชามามาดูนี่แล้ว อะไรอยู่ในมือ
ฮะ คืออะไร
ถือถุงถือถุงก่อน
มันคืออะไร มันคืออะไร มันคือ
ถือถุงดึงถุงออกดึงถุงขาวออก อะไรอ่ะ
ของเล่นหรือเปล่าอ่ะ มัน
ใช่ไหมคิดว่าใช่ไหม
จะมาว่า เอามาให้จะมาก่อนจะมาขอลองสัมผัสดูหน่อย
ใช่ไหม ของเล่นไหมล่ะ
เฮ้ยฉันน่าคิดใช่นะจะมาว่าทำจากพลาสติกอะ
แต่งตัวอะไรเนี่ยวันนี้แต่งตัวเป็นอะไร
โกโกวา
โอ้ย อ่ะ
แต่ใส่ชื่อผิดด้าน
ในนี้มีทั้งหมด4สี4ตัว
มันคืออะไรอะคะ
ถือสิ เดี๋ยว ชามาหยิบออกมา1ตัว
เหมือนหุ่นยนต์เลยอะค่ะ
หยิบสิหยิบออกมา1ตัว
ลอง
เออแกะเลย
แกะดูสิ
แกะก่อน
แกะเลย อยากค่ะ
มาแล้วลูกจ๋าโกโกวาที่หนูอยากได้คืออะไรอ่ะออกมาสิ
มันคืออะไรอะ โอ้ มันเหมื
ขยะทิ้งไหนขยะทิ้งไหน
อนในอนาคตเลย
เอาไปทิ้งไหน
มันคืออะไร
โอ้ยเล่นเป็นปะเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
มันไม่ต้อง มันคือ
มันคืออะไร
พลทหาร โดดร่ม โดดร่มนี่ เดี๋ยวนะ
เจอใครอ่ะ
ฮึบชมาเห็นไหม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 เราเล่น
เฮ้ย
เดี๋ยว
ฉันลองดูหน่อยได้ไหม
ก็ชามาก็มีชามาก็โยนสิ
ฉันลองดูสิ
ก็มันก็เหมือนกันแค่คนละสีเอง
แล้วนี่มัน
มันเหมือนกันแหละค่ะแต่แค่คนละสี
ค่ะแต่มันเป็นนี่แล้วอะ
ก็เป็นเหมือนกันนี่ไงก็เมื่อกี้นะก็ถืออย่างนี้แล้วนะก็โยน
จริงเหรอ
เล่นก็ดูทางด้วยเดี๋ยวล้ม
ทำไมทหารต้องเป็นพลาสติกด้วยคะเนี่ย
ไหนเล่นยัง นี่เล่นหรือไม่เล่นเนี่ยคะถ้าไม่เล่นนะจะได้เก็บ
แล้วจะเอาไป
นี่ไงก็แค่ทำอย่างเงี้ยเนี่ยดู เนี่ย คือว่าหลานยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ก็เลยไม่ได้สนใจกับ ทหารโดดร่ม เขาก็ พับก่อน เดี๋ยว ม้วน อันนี้เราซื้อมา4ตัว150 บาท ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่าทุกคน ไป ก็รู้สึกว่าแรงไม่ค่อยมีเท่าไหร่พอโยนแล้วมันไม่สูงเลยอะแล้วพอมันตกลงมาแบบร่มยังไม่ทันกลางเลยอะ ลองดู1 2 3เนี่ยดูดิ ขาดแล้วด้วย แต่ตอนเด็กๆเคยเล่นแบบว่ามันยังไม่ได้เป็นวัสดุอย่างนี้นะตอนเด็กๆนี่เป็นพลาสติกเลยแหละ ร่มขาดซะแล้ว เดี๋ยวลองไปเอาอีกอันที่ไม่ขาดมาโยนดีกว่า คราวนี้เรามาลองสีเขียวกันดีกว่า1 2 3ยังไม่ทันกลางเลยอะร่มมันก็จะตกแล้วอะ โอเค อ้าวไม่ได้อ่ะ อย่างนี้มันเล่นแล้วมันไม่ได้เลย
ก็เนี่ยรวบอย่างเงี้ย
มันมากลางตอนตกพื้น
รวบอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างเงี้ย แล้วก็โยนมันขึ้นไป
เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้อ๋อสรุปเราโยนผิดนี่เอง โอ้ สรุปก็มันเล่นได้ปกติแต่ว่ามันอยู่ที่การโยนแล้วก็การถือ ของแต่ละคนด้วยนะทุกคนพอดีว่าเราเล่นผิดเอง มันก็เลย แบบว่า ยังไม่ทันกลางไง มันก็ถึงพื้นก่อนเลย เดี๋ยวลองดูอีกรอบ1 2 3 <laughs> โอ้ย นี่โดดร่มของแท้ติดต้นไม้เลย1 2 3 โอ้ยสงสัยห่อผิด แต่ตอนเล่นให้ชามาดูรอบแรกอะ่ะ มันกลางนะร่มอะ่ะ 1 2 3โอ้พอได้พอได้ลมมาพอดี1 2 3เย้ได้แล้ว สำหรับใครที่สนใจทหารโดดร่มก็สามารถหาซื้อได้ใน Shopee หรือว่า Lazada แต่ใน Facebook ก็มีคนขายนะ แต่ใน Facebook ก็จะแพงหน่อยนึงสำหรับวันนี้ก็จบคลิปการเล่น ทหารโดดร่มเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย